ครับสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับวันนี้เราก็จะมาแพ็คของให้ดูเลยแล้วกันนะครับสดๆเลยนี่แหละครับนี่คือการบริการของผมแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับเราจะรีวิวกันในห้องนี้แล้วเราก็จะมาแพ็คของนี้เพราะว่าวันนี้ของออกเพียบเลยนะครับ MOOER นะครับหรือว่าเป็น Line 6ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต นี่เลยจะได้เห็นของด้วยจะได้เห็นวิธีการแพ็คของด้วยเลยกันครับแล้วก็แอมพิโลอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับนี่นะครับนี่คือ การบริการของแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE เห็นไหมครับเนี่ยครับของเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่จะซื้อของกับผมเนี่ย นะครับวันนี้นี่คือแบบว่าต้องเป็นของจริงๆเลยนะครับแล้วก็ต้องมีรีวิวแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือร้านเล็กๆนะครับแต่สามารถถ่ายทำให้คุณดูได้แบบมืออาชีพเลยนะครับนะผมบอกได้เลยว่าใครที่ซื้อของกับผมเนี่ยนะครับคือแน่นอนครับผมนะจะต้องได้รับวิดีโอแบบนี้อันนี้ผมถ่ายให้คุณดูเลยนะครับ นี่ครับนี่คือ คำที่พูดว่าขายจริงส่งจริงชัวร์ 1,000,000% มันเป็นยังไงวันนี้แอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ทำให้คุณเห็นเลยนะครับนี่นะครับวันนี้เราจะนั่งแพ็คของกันเลยนะครับวิดีโอนี้นานหน่อยไม่เป็นไรครับนะผมชอบนะครับเพราะว่า ผมชอบความชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือลูกค้าเขาเห็นของแบบนี้เห็นไหมครับเห็นวิธีการแพ็คของเห็นอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดดูนะครับว่า ผมจะไม่นั่งอยู่ในใจลูกค้าเป็นไปได้ไงถูกไหมฮะเนี่ยเราให้ดูกันเห็นเนี่ยครับเห็นไหมฮะเราแพ็คกันให้เห็นเลยเห็นไหมนี่ผ่อนนะขออนุญาตนั่งอย่างนี้เลยก็ได้อะ สะดวกดีนะครับ นี่เลยครับนี่คือการบริการของแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE เราให้ดูเลยเห็นไหมครับทุกขั้นตอนเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเรามีวิดีโอการแพ็คของเราก็ถ่ายให้ดูด้วย นี่เลยเห็นไหมเดี๋ยวเราขออนุญาตคุยด้วยแพ็คด้วยเนาะนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็นี่เลยครับ ดูได้เลยนะครับ ใครอยู่ที่พิษณุโลกก็นัดรับได้เลยนะครับ เนาะ นัดรับได้เลยบ้านผมเลยมาที่บ้านผมได้เลยนะครับ วันๆผมก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับนั่งแพ็คของอยู่ในนี้ แทบจะทุกวันนะครับทุกวัน นะครับนี่เลยนะ วันนี้เยอะมากๆแพ็คเยอะเลยนะครับวันนี้มี Gibson ไปด้วยนะครับ Gibson ก็ ไปแล้วนะครับจากน้องชายสุดหล่อนะจาก เจ้าของเพลงวง อะไรนะเจ้าของเพลง วงกลมอ่ะวงกลมครับนะจากภาคใต้นะ วันนี้ส่ง Gibson ไปภาคใต้เลย นี่เลยเห็นไหมครับ เราแพ็คกันให้ดู แบบนี้ แน่นๆหนาๆนะครับ ให้ดูเลย เนี่ยเห็นไหมครับ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ มันมีด้วยเหรอว่าร้านอย่างนี้นะครับมีครับมีที่นี่แหละครับนะฮะ นะอ่ะนี่หม้อแปลงนะครับ นี่เลยครับไม่ต้องห่วงครับผม bubble อะไรพวกนี้ผม สั่งมาเยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมสั่งมาเยอะเลย ครับให้เห็นไปเลยว่าวิธีการแพ็คเป็นไงอะไรไงเนี่ยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับนะครับอันไหนไม่แน่นอันไหนไม่ได้อัดยังไงเดี๋ยวผมจะต้องอัดให้ด้วยนะครับนะครับนะในการใส่ก็จะมีพวกกระดงกระดาษอะไรอย่างเงี้ยรองไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับเพื่อการกระแทกอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะครับนะแล้วก็ดูว่าไหน ข้างหน้าไหนข้างบนนะครับเราต้องดูนี่ข้างล่างนี่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ วางให้ แน่นหนาหม้อแปลงไปอย่างนี้นะครับ แน่นหนาแน่นหนาต้องแน่นหนาโอเคเลยการกระแทกดีใช้ได้นะครับ แพ็คกันเลยนะครับนี่ครับนี่คือการบริการของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับ จบจากตรงนี้เราก็จะไปอัดที่ JNT อีกนะครับเราไม่ได้อัดแค่นี้นะครับเราไปอัดพวก bubble หรือว่าจะเป็นไอซีนพวกนี้ที่ JNT คือพันรอบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันแน่ใจว่ามันอยู่ 1,000,000% เพราะว่าอย่างว่าเนาะเราค่อนข้างจะชัดเจนเราก็เคยไม่ใช่ไม่เคยนะเราเคยมีปัญหากับพวกJNT ขนส่งอะไรพวกนี้คือของลูกค้าพังมั่งอะไรมั่งเราเคยนะไม่ใช่ไม่เคยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องแพ็คดีๆนะครับนะไม่ใช่ผมไม่เคยนะทุกอย่างการทำงานมีปัญหาหมดแหละนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยไม่มีเลยนะมีนะฮะ <laughs> จะบอกก่อนนะว่ามีแต่เราป้องกันได้ด้วยการแพ็คที่มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ safe ที่สุดนี่นะครับมันจะป้องกันได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเค ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะครับถ้าเป็นกล่องแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นกล่องเหลี่ยมแล้วมันก็ สามารถจะผมบอกตรงทุกบริษัท วางทับวางเทินโยนกันทั้งนั้นแหละนะครับมันอยู่ที่เรา เท่านั้นที่จะแพ็คของอย่างไงให้มัน safe ที่สุดมันอยู่ที่เราครับนะผมบอกได้เลยครับไม่ว่าจะบริษัทไหนก็แล้วแต่คุณไปดูในโรงคัดแยกเขาแล้วคุณจะรู้ผมเนี่ยไปถึงมาทุกบริษัทแหละเวลาผมไปรับของก่อนจะเห็นเลยปุ้งเฮ้ยเอารับปุ้งไอ้นั่นรับพลาดหล่น คุณยังไม่เคยเห็นใช่ไหมผมเคยเห็นมาหมดแล้วพวกนี้ นะครับผมบอกได้เลยว่า คุณต้องแพ็คของให้ดี เท่านั้นนะครับ อย่าไปไว้ใจว่าเขาจะไม่โยนเขาโยนอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ นะพวกนี้นะครับ โยนกันเป็นผักเลยเอาง่ายๆคุณเคยเห็นตลาดผักปะล่ะ อย่างนั้นแหละ ของคุณก็เหมือนกันแหละเอาจริงๆผมกล้าพูดได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับข้างใน มันต้อง safe ที่สุด มันต้อง safe ที่สุดนะครับ นี่โอเค อันนี้เรียบร้อย 1 อันนะครับ ต่อมา แอมพิโล นี่เลยนะครับ จริงๆเราสามารถจะพัน bubble ก่อนได้นะครับนะครับ เราก็ต้อง พัน bubble ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยเป็นการ save ของด้วยนะครับ นี้พอดีเลย bubble ตัดไว้พอดีนะครับ เราก็สามารถจัดการได้เลยนะครับพันได้เลยนะครับนี่ครับนี่คือเห็นไหมครับเนี่ยเวลาคุณซื้อของกับผมเนี่ยคุณก็จะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นการรีวิวการแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยมันอุ่นใจเห็นไหมเพราะว่าสมมติของทั้งหมดนี้วันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า มูลค่าเกือบแสน กีตาร์ Gibson ของต่างๆอีกเป็นหมื่นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ เกือบนะครับเกือบแสนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า มันค่อนข้างที่จะ safety นิดหนึ่งเราต้อง safety เลย พันไปเลย นี่เห็นไหม พันเลยนี่ก็เหมือนกันนะครับ จะพันไปเลยนะครับแต่พวกนี้นะครับถ้าเราใส่กล่องไปมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับ อันนี้ก็ safe ไป แอมพิโลนะครับแอมพิโล นี่เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมครับแอมพิโลเนี่ยมันเห็นของกันชัดเจนเห็นไหม มันโกงกันไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม ปิดฝาไปแค่นั้นเอง นะครับ นะเรา ทำให้ดูเลยนะครับ นะครับนี่คือ ความชัดเจนของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นี่เลย นะครับแล้วเราก็เขียนไว้เลย กล่องที่2นะครับเมื่อกี้ลืมเขียนนะครับเราต้องเขียนโดยเพราะว่าอะไรมันจะงงนะครับถ้าเราไม่เขียนมันจะงงทันทีนะเวลาไปถึง ขนส่งอะไรเงี้ย MPE Low นะครับกล่องที่2เนี่ยอันแรกนะครับเป็นอะไรลายซิกใช่ไหมเราต้องเขียนไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราเอากล่องเก่ามาใช้เราก็ต้องฆ่า ไอ้พวกอันนี้ออกไปให้หมดนะครับ พนักงานจะได้ไม่งงนะครับผมก็จะเขียนไว้อันนี้เลข1นี่ครับ ผมก็จะรู้ของผมเลยว่ามันคือ POD HD 500X นี่เลยครับเขียนกำกับไว้ด้วยก็ได้ระวังแตกนะครับ แบบนี้นี่เลยไหมเนี่ยครับผมก็จะเขียนไว้แบบนี้1 2เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือเวลาคุณซื้อกับผมนะคุณจะได้ของจริงๆนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเป็นเจ้านี่เลยนะครับ เจ้า Mooer นะครับ Mooer GE 300 Lite นะครับ บางทีเนี่ยเราเอาใส่กล่องไปอย่างนี้ก็ได้ แต่เราควรที่จะ safe ให้ลูกค้าโดยการที่แพ็คแบบนี้ก่อน เอา bubble มาแพ็คก่อน นะครับ นี่เลยครับ มันจะค่อนข้างจะป้องกันในเรื่องของซับแรงกระแทกนะครับ แน่นอนอย่างที่ผมบอกไป ทุกบริษัทนะครับ มันโยนหมดนะครับคุณไม่ต้องห่วงนะของที่คุณส่งกันเนี่ยนะฮะไม่มีบริษัทไหนเขาไม่โยนกันหรอกนะฮะ คุณไม่เห็นแก่ตาไงแค่นั้นเอง <laughs> นะครับ อันนี้ผมไม่เห็นแก่ตาผมก็เลยมาบอกกันเนาะว่ามันประมาณนี้นะครับ ใครที่อยู่บริษัทขนส่งก็ไม่ต้องมาดราม่าผมนะ ผมบอกเฉยๆ <laughs> นะครับ อันนี้คือผมทำให้ดูนะผมทำให้ดู อันนี้ผมให้ลูกค้าผมดูว่า ประมาณนี้ เห็นไหม พันไปเนี่ยครับ มันซับแรงกระแทกได้เห็นไหม นะครับพันอย่างนี้เลย รอบๆไปเลยมันจะได้ไม่หลุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พันอย่างนี้ คุณจะเน้นสวยงามก็ได้แล้วแต่นะครับ <laughs> แต่ผมอาจจะ เรียบร้อย น้อยหน่อย <laughs> นะครับ จัดไปนะแล้วก็เนี่ยครับทำงานกันแบบว่าสนุกสนานเล่าเฮเลยนะครับนะ ขายจริงส่งจริงกันไปอ่ะนี่เห็นไหม อย่างนี้ก็เหมือนกันเฮ้ยใส่เฮ้ย นะมันจะกันได้ เนี่ยเห็นไหมครับมันลดแรงกระแทกได้เห็นไหมครับปิดฝาไว้ยิ่งใส่กล่องเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหม เวลาโยนของข้างในมันจะไม่เป็นไรนี่ครับนะเพราะว่ากล่องมันเองนะครับ กล่องมันเองก็ซับแรงกระแทกได้ดีมากพอแล้วนะครับนะใส่กล่องไปด้วยนะครับเห็นไหม นี่เราทำให้ดูเลยนะครับ วันนี้พอดีมีของเยอะไงเราก็เลยว่า ถ่ายคลิปให้ ทุกท่านใน YouTube ใน Facebook ใน LINE กลุ่มได้ดูนะครับ ได้เห็นกัน นี่เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปย้ำอีกที เราไปย้ำที่ JNT อีกที นะครับ เราจะไปพันให้รอบอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราพันแบบว่า อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะมา Mooer นะครับ Mooer GE -300 Lite เดี๋ยวมาโทรศัพท์มาหน่อยลูก1 2 3อันนี้ที่3
ตึ๊ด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 
โอเคครับ เยี่ยมเลยคร
ตึ๊ดตึ๊ดัตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บ สวัสดีครับเต๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคโอเคครับพี่กำลังแพ็คของเราให้เลยโอเคครับ โอเคเดี๋ยวพี่ส่งวิดีโอให้โอเคครับได้เลยครับ นี่เห็นไหม มีลูกค้าโทรมาแล้วเห็นไหมนี่ครับนี่เลยครับเห็นไหม เนี่ยครับนะซื้อกับพี่จัมโบ้นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคือปลอดภัยมั่นใจได้เลย 1,000,000% อันนี้ GE 250โอเค โอเคเห็นไหมนี่ครับนะคือใครจะซื้อขายแลก turn ได้หมดเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปเห็นไหมเนี่ยครับซื้อขายแลก turn อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมทำให้ดูเลยเห็นเลย นะครับนะ โอเคจัดไปครับจัดไปจัดไปจัดไป โอเค รูปมาก็ได้ครับ จัดไปจัดไปจัดไปเห็นไหมเนี่ยซื้อขายแลก turn กันทั้งวันนะครับผมบอกได้เลยว่านี่ครับผมมีลูกค้าจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อของกับผมเนี่ยเห็นไหมดูได้เลยผมทำให้ดูเลยนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับคือใครที่ซื้อของกับผมเนี่ยคือก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเวลาผมทำงาน นะก็คือจะทำแบบนี่เลยให้เห็นเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปคุยนอกรอบไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นคนโปร่งใสและเป็นคนจริงใจไงเราไม่มีอะไรต้องปิดบังถูกไหมเราอัดคลิปคุณดูได้เลยว่าเราคุยอะไรกันถูกปะเนี่ยนะครับนี่คือ JUMBOH GUITAR FIRE คือคนจริงใจคือคนที่สังคมเนี่ยควรจะเอาแบบอย่างผมบอกได้เลยนะครับเป็นคนที่จริงใจจริง นะครับนะอันนี้ไม่ได้คุยแต่ว่าผมพูดให้ฟังเลยว่า เนี่ยครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะวันนี้เราซื้อกับใครซื้อได้แต่ถ้าคุณอยากได้ความจริงใจซื้อกับผมได้เอาจริงๆครับนะผมไม่ได้คุยแต่ว่า ผมเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าของจริงเอาจริงๆครับ อ่ะนี่ MOOER G250 นะครับเราจะพัน bubble ไปนะครับถ้ากล่องไม่พอนะครับกล่องเนี่ยนะมันมีขนาดใหญ่เกินไปเงี้ยเราก็จะผ่ามันนะครับ ผ่ามันข้างใน ให้มันยื่นออกมาหน่อยนะครับ ผ่าตรงเหลี่ยมนี้เข้าไปนะครับบางคนก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละฮะ บางคนก็ผ่ามาแล้วก็ค่อยๆม้วนเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม อ้าวผ่าไปครับลูก เห็นไหม แม่ โอเคครับจัดไปครับนี่เขากำลังส่งของมาให้ ครับเห็นไหมผ่ามันปึ๊บเห็นไหม มันก็จะลงได้แล้วเห็นไหมตอนแรกมันลงไม่ได้ใช่ไหมกล่องนี้มันเล็กใช่ไหมนี่ผ่าลงได้แล้วเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็พับไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแพ็คอันนี้ให้ก่อน <laughs> อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะ ต้องแพ็คต้องกันกระแทกครับผมถ้าไม่กันกระแทกเนี่ยมันเสียดายของเนาะ บอกตรงว่าเสียดายของเลย นะครับ ของเราไม่ใช่ชิ้นละบาท2บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกันกระแทกให้เขาดีๆเลย นี่ครับ ครับนะ ห่อไปเถอะนะฮะกันกระแทกมันไม่กี่บาทแล้วครับนะ เพราะว่าของมันแพงกว่านะครับเราจำเป็นที่จะต้อง save ของลูกค้าให้มากที่สุดนะครับโอเคประมาณนี้ได้อยู่นะครับปาดไปเลยลูก นี่ประมาณนี้ พันไปนี่ครับมันกันกระแทกได้ นะ เนี่ยเคาะให้ดู เห็นปะกันกระแทก เนี่ยนะ เหมือนเดิมครับผมนะพันเหมือนเดิม นี่เลยครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลย เราต้องแบบว่าอย่างนี้ปึ๊บ เอา เดี๋ยวนะฮะ แหมนี่กระหลุดซะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพันให้ อยากมีส่วนร่วมโอเค เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็ ใส่เข้าไป นะ ทำเลยออกมาแล้วก็พับ นี่จะพับอย่างนี้นะครับ แปะเข้าไป แปะให้อยู่นะครับ นิดนึง จึ๊บ โอเคครับผม โอเค โอเคครับผมส่งเลขบัญชีมาได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการโอนให้ครับผม เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่คือนะเราซื้อขายกันอย่างนี้ทั้งวันนี่เห็นไหมพอปิดปุ๊บมันก็จะได้แล้วเห็นไหมแล้วเราก็เอาไอ้พวกซีลพวกการกระแทกนะครับทำการอัดเข้าไปทีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีคนมาเรียกหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวขออนุญาต โอเคครับผม